ไม่ทราบว่าคุณรู้สึกยังไงคะที่ได้มาเที่ยวรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
เฉยเฉย
อะไรนะคะ
เฉยเฉย
เฉยๆ ไอตัวเฉยๆมันเป็นยังไงคะ
นี่ไง
อันนี้คือมิกกี้เมาส์นะคะ
ตบหน้าแหก
ดูสิมันมีอะไรเนี่ย
นี่ไงดอกไม้ มันมีดอกไม้ นี่มันมีมือด้วย
ดอกไม้ แห้งเหี่ยวมากเลยค่ะ ฝนก็ตกนะ มันคือเหี่ยวอะ
นู่นคุณมองไปตรงนู้นสิคะ
มองอะไรคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
นี่มีชิงช้าด้วย นี่มีชิงช้าด้วย
ค่ะ
แต่ว่าแกว่งไม่ได้สูง
ค่ะ
นี่ <laughs> ฮะ ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า นี่แล้วยังมีหัวใจด้วยนะ โอ้เป็นอย่างนี้เลย
ไม่ว่าใครจะมาแต่งงานรีสอร์ทนี้ ใครจะมาแต่งงานในรีสอร์ทนี้คะ ทำไมมีหัวใจคะ
เพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนทำ ป๊าป๊าเอามาจัด ดอกไม้ให้เป็นรูปหัวใจ ทางนี้จะมองเห็นน้ำ เห็นวิวหมอกตอนเช้า ทางนี้จะเห็นภูเขา และก็แสงแดดตรงนี้ ส่วนทางนี้เห็นภูเขา แล้วก็เห็นน้ำ นี่มีชิงช้าอีกอันหนึ่ง นั่ง โอ้ชิงช้า ชิงช้ามีหลังคาด้วยอ่ะ นี่อ้าวมีเจ้าตัวนี้ด้วย มีเจ้าสัตว์น้อยด้วย มีสัตว์น้อย ชิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย